สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับผมชาว Facebook เรียวทุกท่านนะครับผมวันนี้บ่าววีนะครับผมพามา สักการะบูชานะครับผมสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับผมแห่งหนึ่งนะครับผมที่จังหวัดสมุทรปราการ นี่คือวัดตำหรุนะครับพี่น้องนะกับบรรยากาศนะครับผมเขียวนะครับผมอุดมสมบูรณ์นะครับผมกับบรรยากาศนะครับผมที่มีจุดแลนด์มาร์คนะครับผมไดโนเสาร์นะพี่น้องวัดตำหรุเป็นวัดแห่งหนึ่งในจังหวัดสมุทรปราการนะครับผมภายในโดดเด่นด้วยมหาเจดีย์ รัตนมงคลนะครับพี่น้องนะ ที่ภายในวิหารแก้วอันสวยงามเปล่งปลั่งน่าเลื่อมใสและศรัทธานะครับพี่น้องวัดแห่งนี้นะครับดูผิวเผินอาจจะเป็นวัด เหมือนกับวัดอื่นๆทั่วไปนะครับผมแต่ไฮไลท์นะครับมันอยู่ที่ภายในนะครับผม พระมหาเจดีย์รัตนมงคลชั้นที่2นะครับมีพระวิหาร แก้วซุกซ่อนอยู่ในนี้นะครับผมภายในเต็มไปด้วยพระพุทธรูปปั้นเกจิอาจารย์ ดังต่างๆนะครับผมมากมายนะครับ นอกจากนี้ ที่กลางห้องนะครับจะพบพระแก้วมรกตนะครับพี่น้องนะที่สร้างได้ อย่างวิจิตรตระการตานะครับผมแสงที่สะท้อนจากแก้วนับหมื่นๆชิ้นนะครับพี่น้องนะ ทำให้ที่นี่เปล่งประกาย ดูงดงาม และสวยงามนะครับผมงานนี้นะครับผมที่ใครอยากเห็นพระวิหารแก้วไม่ต้องไป ถึงไหนไกลนะครับผม นะที่นี่สมุทรปราการนะครับผมมีให้เยี่ยมชมนะครับผมสักการะทุกวันนะครับพี่น้องและหากพูดถึงความศักดิ์สิทธิ์นะครับผม ของวัดย่านสมุทรปราการวัดตำหรุก็เป็นอีกวัดหนึ่งนะครับพี่น้องนะ ตำนาน ความขลังด้านวัตถุ มงคลนะครับผม พระประธานประจำวัด ให้ผู้มีจิตศรัทธาเข้าไปกราบไหว้ขอพรนะครับ เพื่อเพิ่มความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต วัดตำหรุจังหวัดสมุทรปราการนะครับผมสร้างเมื่อ ปีพ.ศ.นะครับผม 2384 นะครับผมโดยชื่อวัดตั้ง ตามชื่อหมู่บ้านนะครับเดิมคือวัดตำหรุ ย่านฝั่งน้ำเค็มนะครับพี่น้องนะประวัติคร่าวๆนะครับพี่น้องนะ ต่อมาในปีพ.ศ.นะครับ ผม 2489 นะครับผมนายเจริญขุนเจริญอดีตสมาชิกสภาตำบลร่วมกับพระ มงคลสุนทรนะครับผมเจ้าอาวาสวัดชัยมงคลนะครับ และราษฎรนะครับผมช่วยกันหาทุนซื้อที่ดินนะครับจำนวน 20 ไร่เศษนะครับพี่น้องและส่วนอื่นๆนะครับพี่น้องนะเดี๋ยวให้ภาพมันบรรยายนะครับผมกับบรรยากาศนะครับพี่น้องนะ น่าเลื่อมใสศรัทธานะครับพี่น้อง วันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆนะครับ ชาว Facebook เดียวทุกท่านนะครับ ผมที่เข้ามารับชมบ่าววี ขอให้พ่อแม่พี่น้องนะครับ จงแต่ ประสบแต่ความสำเร็จหน้าที่การงาน นะครับ ผมประสงค์สิ่งใดขอให้ได้ดังใจ ทุกประการนะครับพี่น้อง วันนี้ก็ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ ส่วนข้อมูลต่างๆนะครับ ผมที่บรรยายมานี้ ถ้าผิดตกบกพร่องอะไรก็ต้องขออภัยให้กับ บ่าววีด้วยนะครับผม นะพี่น้องนะ ส่วนที่พ่อแม่พี่น้องได้รับชมอยู่ที่นี้นะครับ ผมก็คือมหาวิหารนะครับ ผมพระพุทธรูป ศักดิ์สิทธิ์นะครับ ผมแห่งวัดตำหรุนะครับพี่น้อง